ประนมมือขึ้น กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมคำพาดบุญเติมผู้อำนวยการโรงเรียนบึงสามพันวิทยาคม ขอนำทุกท่านเข้าสู่ พิธีนมัสการและสมโภชหลวงพ่อบึงสามพันศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านผู้ร่วมพิธีในมณฑลพิธีทุกท่านประนมมือขึ้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี ศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาพญานาคา นาคีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทาพญานาคี นาคะลาโพลาภะ โภคาโภคะนมามิหัง ปสิทธิมังอหังวันทามิ พญานาคาทั้งเก้าตระกูล ขออัญเชิญท่านร่วมสมโภชนมัสการหลวงพ่อบึงสามพันศักดิ์สิทธิ์ พร้อมลูกหลานหลวงพ่อบึงสามพัน อิมินาสกาเรนะ อิมิตสัง พีชปุระธานิยา อิมังติสหัสวาปี พุทธปฏิมากรัง อภิปูชยามิ เอตัสสานุภาเวนะ มหิทธิโก ติสหัสวาปี พุทธปฏิมากโรมัง อนุรักขตุ อโรคเยนะจะ สุเขนะจะสัพพทายังเม หิตายะอภิลาภายะจะ สังวัตตุ โหตุเม ชยมังคะลันติ
สุนันตุโพนาโตเยเทวา สังฆาสัมมาคตา ดูลาฝูงงูเทพดาเจ้าทั้งหลาย ภายถึงอันมีพญาอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขานอประทานกับโสรสามหาพรหมทะลงชั้นลือเดชพระอาทิตย์วิเศษไขแสง พระจันทจรแห้งเฮืองหงพระอสุรินทามุงเฮืองทั่วทิศา วิมานเท้าจักตุโลกบาลทั้งสี่เทียมสัตตะบัวละพันคันทับพระนาคนาคาราชาฟันเฟืองยมมาลาเท้าขอภัยภัยคดี นางธรณีนาคนามนางน้อยเมฆลา ซ้ำยังรักษาทั้งพระนาไลตาต้องมองดูพวกมนุษย์สุดเมืองฟ้า และเมืองคน ทั้งวังมนและยานน้ำทุกเถื่อนทำและเขาสุเมนยานน้ำและวังฮีทั้งโบกคอละนีและย่อมหยาทุกแรงลาและโพสีทั้งเจดีย์สะพูฝูงโมเทพดาเจ้าทั้งหลาย อันรักษายังเมืองลานสร้างและทั้งใต้บัดลีปี ทั้งเหนือผาใดผาดังทั้งซ้ายอายุทยาทางขวาแดนแก้วเป็นเขตและเทพดาเจ้าทั้งหลายอันรักษายังบ่อเหล็กบ่อขังบ่อกลัวบ่อซึนบ่อทองบ่อเงินบ่อคำบ่อแก้วและเทพดาเจ้าทั้งหลาย จังว่าอันเซินเด้อ อันเซินเด้ออันเซิน เด้อ ข้าจะขอมือน้อมวันทาพร้อมต่างมาลา กราบสกา ถวยไทย ไผ มาไหว ลือเรื่องเฮืองสถา น้อมวันทาขอพรชัย หลวงพ่อบึงสามพันพระคูบาลหลายร้อยปี ลานมากราบบารมีท่านทรงพร สิบก้อนย่อไหว ถวายมาลาต่างวันทา ผู้ข้า ขอพร ดอมมาลาขาว มาเย
อิมินาสกาเรนะ มิสังอิมิสัง พีชปุระธานิยา อิมัง ติสหัสวาปี พุทธปฏิมากรัง อภิปูชยามิ เอตัสสานุภาเวนะมหิทธิโก ติสหัสวาปีพุทธปฏิมากะโรมัง อนุรักขตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ สัพพทายังเม หิตายะ อภิลาภายะ จะสังวัตตุ โหตุเม ชะยะมังคะลันตี
หลวงพ่อบึงสามพันปรางสมาธิราพระบาทพระหัตถ์ซ้อนซ้ายทับขวาวรกายดูสง่า พระพักรูปไข่พระนาราชงามตา พระเกศมาลาพระโศกน้ำขนนพระเนตรเตียวทอดต่ำพระรัศมีเปลวเพลิงพระนาสิกโด่งพระโอษฐ์ใหญ่ปากเปิง พระกรเดียวยาวแล ดูงามตา ปานองค์เทวา สง่ารูปทรงพระของอุตราทรงห่มเฉลียงเลียงตามมาสังคติพาดบาจะหล่นพระนาภีมีขอบอันตราวาศกปรากฏให้เห็นดีมินเนื้อสำลิดมีศิลปะอู่ทองขนาดหน้าตักกว้าง สิบเก้านิ้วสูงสามสิบเอ็ดในลำน้ำบึงสามพันตำนานยายมอนนั้นเป็นคนสำคัญ ยกยอตอนนั้นช่างหนักหน่วงเหลือขนา เอาคานมาหามคานกะเที่ยวหักจึงพากันตั้งหลัก กราบขอ ขมา ยกถ้วยแด่เทพอัญเชิญขึ้นจากทาลา สกาถวยเทพโอ้ยครุฑนาคนาคา สวยสี วันทากราบขมาขอพรอัญเชิญชิน นวรขึ้นมาบนบกจึงเป็นมรดกแห่งวัดใหญ่สีโพธิ์ทองมีโจรใจบาปบาห้ามหาบเอาเนื้อทองพ่อกำนันลาคลองเอากลับคืนมา กันละยานธรรมโม จึงอัญเชิญ สถานที่วัดป่ามานานเชิญกราบการขอพร หลวงปู่เวิร์นแห่งวัดน้ำวิ่งคู่มีศาสตายิ่งเชิญประดิษฐานเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองมาช้านานหลวงพ่อบึงสามพันคือมงคลคู่ เมือง